เกิดมาไม่รวยต้องทำให้รวยให้ได้ ถูกคนดูถูก ฉันจะต้องประสบความสำเร็จแล้วอยู่เหนือดราม่าให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ถ้าคุณแค่คิดว่าคุณไม่มี choice อื่นในชีวิตนอกเหนือจากต้องทำให้ได้ คุณเชื่อไหมคุณจะทำได้จนได้ อย่างที่หนึ่งเลยนะ ดิฉันเป็นคนมองโลกในแง่บวก เป็นคน positive thinking คือเป็นคนคิดว่าเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มันสอนอะไรเรา นี่คือคนคิดบวก แต่ไม่ได้หน่อมแนมคิดว่ามันสอนอะไรเรา แล้วเราเดินหน้าต่อยังไง ข้อที่สองคือคนที่คิดริเริ่มสร้างสรรค์ คิดแบบ initiative thought คือเป็นคนที่คิดก่อนคนอื่น คือดิฉัน นี่คือคุณสมบัติข้อที่สอง คิดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่คิด คิดต่าง ทำก่อนคนอื่น เอาตุ่มไปลองก่อนฝนจะตก ไม่ตามคนแต่จะเป็น trendsetter ให้คนตาม ข้อที่สามคือเป็นคนแกร่ง persistence คือฟัดกัดไม่ปล่อย เนี่ยแหละ positive thinking